นักเรียนทั้งหมดยืน ยืนแล้วก็จัดแถวให้มันตรง ก็ขอเรียนเชิญท่าน ผู้ปกครองท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ มา ตั้งแถวที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พร้อมแล้วนะครับ นักการนะครับ พร้อมนะครับข้างบน พร้อมนะครับมือกล้องโอเคนะครับ เคารพธงชาติตรง
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยพระล้วนหมายรักสมัคคี ไทยไม่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติ พระเดิมประเทศชาติไทยไทยนี้ใจโต นักเรียนทั้งหมดเตรียมตัวไหว้พระ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญประธานในพิธีท่านผอ.ยุวศักดิ์ประชาชิต ได้ขึ้นแท่นกล่าวคำอาลัย แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่เก้าขอกราบเรียนเชิญครับผม
ข้าพระพุทธเจ้า นายยุวศักดิ์ประชาชิต ในนามคณะครู ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน และนักเรียนโรงเรียนหนองซองแมวผดุงวิทย์ ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายอาลัย แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพระบรมโกศ ซึ่งเปรียบเสมือนพ่อหลวงของคนไทยทั้งชาติ นับตั้งแต่มีประกาศสำนักพระราชวัง เรื่องพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร เสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้น บรรดาพระสงฆ์นิกร ได้รับทราบด้วยความโทมนัสยิ่ง ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี ที่พระองค์ทรงครองราชย์ ไม่มีวันใดที่ว่างเว้นจากการทรงงาน หยาดเหงื่อจากพระวรกาย ได้หยาดหยดไปทุกถิ่นแดนไทย เพื่อหาหนทางที่จะพลิกฟื้นแผ่นดินที่ทุรกันดารให้กลายเป็นแผ่นดินทองที่อุดมสมบูรณ์ โครงการในพระราชดำริของพระองค์ ไปถึงประชาชนทุกหย่อมหญ้า เพื่อให้ปวงประชาได้อยู่ดีกินดี พระองค์คือพ่อหลวงที่ทรงสอนลูกไม่ให้ฟุ้งเฟ้อตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยังประโยชน์สุขอย่างยั่งยืนแก่ประเทศชาติ แต่บัดนี้พ่อหลวงของแผ่นดิน ได้เสด็จกลับสู่สวรรคาลัย ประชาชนชาวไทยต่างร่ำไห้เสียใจสุดจะบรรยาย เหมือนดังขาดร่มโพร่มไทร ที่แผ่กิ่งก้าน ให้ความร่มเย็น แก่ปวงประชามาเนิ่นนาน ปวงข้าพระพุทธเจ้า ต่างล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดไม่ได้ ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายอาลัย ให้พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย ให้พระองค์ทรงสถิตอยู่ณแดนสวงอย่างสุขสราน ปวงประชาชาวไทย จะขอสืบสานปณิธาน ของพระองค์ท่าน นั่นคือการเป็นลูกที่คิดดี ประพฤติดี เพื่อร่วมกันพัฒนาชาติไทย ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะครู ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน และนักเรียนโรงเรียนหนองซองแมวผดุงวิทย์
ครับลำดับต่อไปนั้นเป็นการสงบนิ่งไว้อาลัย มือขวาทับมือซ้าย นะครับ ขอเรียนเชิญครับผม ครับขอบคุณครับ เรียนเชิญท่านคณะครูท่านผู้ปกครองนะครับกลับหลังหันเพื่อที่จะ ดูการแสดงแปลอักษรลูกหลานของพวกเราขอเรียนเชิญครับ
ไม่ต้องเอ่ยถาม หาคำมาอธิบาย ที่พ่อทำเพื่อคนไทย เหนื่อยเพียงไหนไม่เคยบ่น เพียงให้เรานี้ อยู่ดีกันทุกคน ดังร่มไม้บังแดดฝน ทุกทนช่วยบรรเทา ทุกเส้นทางที่พ่อไปเหงื่อที่รินไหลลงแผ่นดิน ความแห้งแล้งสูญสิ้น แผ่นดินไทยร่มเย็น คำพ่อสอนทุกคำลูกจำจนขึ้นใจ เดินตามรอยพ่อไป ใช้ชีวิต พอเพียง โชคดีที่เกิดมาเป็นคนไทย ร่มเย็นใต้เงาขององค์ภูมินทร์ ลูกชาวกาฬสินธุ์ ได้มีอยู่มีกิน อยู่บนแผ่นดินธรรม ขององค์ภูมิพล ท่านบันดาลสายฝน ประพรมทุกชีวิต พลิกฟื้นพื้นดิน ตามแนวทางพอเพียง ลูกเมืองน้ำ ดำขอน้อมนำตั้งปณิธาน จะทำแต่สิ่งดีงามตามรอยเท้าของพ่อไป ลำพะยังที่พ่อทำอุโมงค์พันน้ำผ่านภูพาน ทั้งหยาดฝนพ่อประทาน ลูกน้ำดำชุ่มเย็น น้องเลิงเปื่อยที่ซบเซา พ่อบรรเทาด้วยน้ำพระทัย ชุบชีวิตให้สดใส ฟื้นจากความทุกข์ลำเค็ญ โชคดีที่เกิดมาเป็นคนไทย ร่มเย็นใต้เงาขององค์ภูมินทร์ ลูกชาวกาฬสินธุ์ ได้มีอยู่มีกิน อยู่บนแผ่นดินธรรม ขององค์ภูมิพล ท่านบันดาลสายฝน ประพรมทุกชีวิน พลิกฟื้นพื้นดิน ตามแนวทางพอเพียง ลูกเมืองน้ำดำขอน้อมนำตั้งปณิธาน จะทำแต่สิ่งดีงามตามรอยเท้าของพ่อไป ไม่ต้องเอ่ยถามหาคำมาอธิบาย ที่พ่อทำเพื่อคนไทย เหนื่อยเพียงไหนไม่เคยบ่น เพียงให้เรานี้อยู่ดีกันทุกคน ดังร่มไม้บังแดดฝน ทุกทนช่วยบรรเทา ทุกเส้นทางที่พ่อไปเหงื่อที่รินไหลลงแผ่นดิน ความแห้งแล้งสูญสิ้น แผ่นดินไทยร่มเย็น คำพ่อสอนทุกคำลูกจำจนขึ้นใจ เดินตามรอยพ่อไป ใช้ชีวิต พอเพียง
โชคดีที่เกิดมาเป็นคนไทย ร่มเย็นใต้เงาขององค์ภูมินทร์ ลูกชาวกาฬสินธุ์ ได้มีอยู่มีกิน อยู่บนแผ่นดินธรรม ขององค์ภูมิพล ท่านบันดาลสายฝน ประพรมทุกชีวิน พลิกฟื้นพื้นดิน ตามแนวทางพอเพียง ลูกเมืองน้ำดำขอน้อมนำตั้งปณิธาน จะทำแต่สิ่งดีงามตามรอยเท้าของพ่อไป
ลำพยันที่พ่อทำอุโมงค์พันน้ำผ่านภูพาน ทั้งหยาดฝนพ่อประทานลูกน้ำดำชุ่มเย็น น้องเลิงเปื่อยที่โซบเศร้า พ่อบรรเทาด้วยน้ำพระทัย ชุบชีวิตให้สดใส ฟื้นจากความทุกข์ลำเค็ญ
โชคดีที่เกิดมาเป็นคนไทย ร่มเย็นใต้เงาขององค์ภูมินทร์ ลูกชาวกาฬสินธุ์ ได้มีอยู่มีกิน อยู่บนแผ่นดินธรรม ขององค์ภูมิพล ท่านบันดาลสายฝน ประพรมทุกชีวิน พลิกฟื้นพื้นดิน ตามแนวทางพอเพียง ลูกเมืองน้ำดำขอน้อมนำตั้งปณิธาน จะทำแต่สิ่งดีงามตามรอยเท้าของพ่อไป